สงกรานต์นี้ผมมีรองเท้าวิ่งสายพันธุ์ใหม่จากค่าย Altra มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ และถือว่าสิ้นสุดการรอคอยมาอย่างยาวนานกับรองเท้าวิ่งแนว Zero Drop ที่เสริมเขี้ยวเล็บด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ เขามาแล้วครับ อยู่ในกล่องใบนี้นี่เองกับ AltraVanishCarbon เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันสักนิดนึงก่อน แล้วค่อยกลับมาแกะกล่องชมรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพร้อมๆกันครับ ถ้าเพื่อนๆได้เข้าชมเว็บไซต์รองเท้าวิ่งจากแบรนด์ Altra www.ultrarunning.com นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นรองเท้าวิ่งคู่นี้ครับ เป็นรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามมากๆอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเข้ามาพร้อมกับลูกเล่น Interactive ให้เราได้รับชมรองเท้าวิ่งได้ทุกมุมมองเลยครับ 360 องศา พร้อมกับเปิดหัวด้วยประโยคเท่ๆที่ว่าเรากำลังนำความสบายของ Foot Shape มาสู่โลกมหัศจรรย์ของรองเท้าวิ่งเสริมแผ่นคาร์บอน ถ้าใครเป็นแฟนรองเท้าวิ่ง Altra อยู่แล้วก็คงจะรู้ดีนะครับว่ารองเท้าวิ่งจากค่าย Altra มีเอกลักษณ์โดดเด่น 2 อย่างด้วยกันก็คือ อย่างแรกเป็นรองเท้าวิ่งที่มีรูปทรงของหน้าเท้ากว้างเป็นพิเศษทำให้สวมใส่สบาย และอย่างที่ 2 เป็นรองเท้าวิ่งแนว Zero Drop ที่ไม่มีการปรับความลาดเอียงระหว่างส้นเท้ากับหน้าเท้านะครับ ทุกอย่างจะเป็นระนาบเดียวกันหมดเลยทำให้เวลาเราวิ่งนะครับจะให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากที่สุด และนี่ก็คือเอกลักษณ์อันโดดเด่นทั้งสองอย่างที่ทำให้รองเท้าวิ่งจากค่าย Altra เป็นที่รู้จักในหมู่นักวิ่งทั่วโลกเลยนะครับ และผมก็เป็นหนึ่งในนักวิ่งทั่วไปที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์รองเท้าวิ่งจากค่ายนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือรองเท้าวิ่งคู่นี้ครับ Altra Torin 5 Altra Torin 5 คู่นี้มีบทบาทสำคัญในชีวิตผมมากอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ ก็เพราะว่าผมใช้รองเท้าวิ่งคู่นี้ในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับรองช้ำที่ผมเป็นเรื้อรังมานานแล้วนะครับ โดยการนำรองเท้าวิ่งคู่นี้มาฝึกวิ่งช้าๆและลงเท้าแบบเต็มเท้า เพื่อช่วยกระจายแรงกระแทกของฝ่าเท้า เพราะเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ชอบลงเท้าด้วยส้นเท้านะครับพอมีอาการรองช้ำขึ้นมาแล้ว ก็ต้องปรับวิธีการลงเท้าใหม่นะครับ ซึ่งการลงเท้าแบบเต็มเท้า ถือว่าเหมาะสมสำหรับคนที่เป็นรองช้ำนะครับ และยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคนที่ใส่รองเท้าวิ่งแนว Zero Drop นั้นก็คือ จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อน่องให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อน่องแข็งแรงขึ้น เส้นเอ็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นร้อยหวายหรือเอ็นฝ่าเท้าก็ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไปและจะช่วยให้อาการรองช้ำจะค่อยๆหายไปและกลับมาวิ่งได้อย่างปกติ ซึ่งอาการรองช้ำของผมในเวลานี้ก็ถือว่าเกือบหายสนิทแล้วนะครับ ตื่นเช้ามาก้าวแรกที่ลุกออกจากเตียงก็ไม่มีอาการเจ็บส้นเท้าแล้วนะครับ แต่อาจจะมีบ้างเวลาที่ไป ออกวิ่งนะครับในระยะไกลๆนะครับวิ่งหนักๆเนี่ยก็อาจจะมีนะแต่ช่วงนี้ยอมรับว่าอาการดีขึ้นนะครับก็อีกไม่นานก็น่าจะกลับมาวิ่งเร็วได้อย่างปกติแล้วนะครับก็นี่คือความดีงามของรองเท้าวิ่งแนว Zero Drop ที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะครับ ถึงแม้ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะถูกขนานนามว่าเป็น King of Marathon แต่เชื่อไหมล่ะครับว่าผมยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้รองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพิชิตมาราธอนสักครั้งหนึ่งเลยนะครับเนื่องจากว่าด้วยความหนาของพื้นโฟมนะครับเพียงแค่ 28 มิลเท่านั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ายังไม่เพียงพอต่อการที่จะตอบโจทย์ในสภาพร่างกายของผมณตอนนี้นะครับมันก็อดคิดไม่ได้ครับว่าทำไมถึง Altra จึงไม่คิดรองเท้าวิ่งที่มีความหนาของพื้นโฟมและมีน้ำหนักเบาด้วยยิ่งถ้าเสริมแผ่นคาร์บอนที่จะช่วยให้เพิ่มแรงดีดเด้งและช่วยให้ประหยัดพลังงานนี้ แค่คิดแค่นี้นะครับผมก็ช้ากว่า Altra ไปหลาย step เลยนะครับก็เพราะว่า Altra เนี่ยเขาได้ซุ่มพัฒนารองเท้าวิ่งแนว super shoe ซึ่งเขาพัฒนาตัวต้นแบบมาแล้วกว่า 17 รุ่นด้วยกันนะครับกว่าจะได้รองเท้าวิ่งที่อยู่ในกล่องใบนี้โอ้โหนี่ น่าสนใจมากๆแล้วนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูรองเท้าวิ่ง Zero Drop ที่เสริมแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีชื่อว่า AltraVanishCarbon นะครับไปพร้อมๆกันเลยครับพร้อมหรือยังเอ่ยมาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยครับ นี่ตัวกล่องของ รองเท้า Altra นะครับ Vanish Carbon ก็ตัวกล่องก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมเคยให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่องของตัวกล่องเรียบร้อยแล้วนะก็ครั้งนี้ยังเลือกไซส์ 9 เหมือนเดิมนะครับ 9 US นะครับเพราะว่ารองเท้าจากค่ายนี้เนี่ยเขาก็จะมีหน้ากว้างเป็นพิเศษนะครับสวมใส่สบายนะครับนิ้วไม่เบียดกันนะก็โอเคแกะกล่องกันเลยนะครับนี่ <laughs> พร้อมยังเอ่ยเปิดแล้วนะปุ๊บนี่ครับโอ้โหนี่ อู้สวยมากๆเลยนะครับ AltraVanishCarbon นะครับโอ้โหสีส้มๆแดงๆนะแล้วก็มีสีดำสีทองตรงโลโก้ด้วยสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวขอเวลาจัดโต๊ะแป๊บหนึ่งแล้วมาชมรองเท้าวิ่งคู่นี้กันแบบเต็มๆเลยครับ และนี่ก็คือ AltraVanishCarbon รองเท้าวิ่งสายพันธุ์ใหม่จากค่าย Altra สีส้มแดงสดใสมากๆเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ โอ้โห นี่วางไว้ตรงนี้ข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณทางร้าน Run2Paradise นะครับ ที่ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้ลองและได้รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทางร้านณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อีกอย่างหนึ่งข่าวดีก็คือ รองเท้าวิ่งคู่นี้วางจำหน่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเพื่อนคนไหนที่รีบซื้อนะตอนนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเสื้ออีกหนึ่งตัว ซึ่งเสื้อก็จะมีลายคล้ายๆกับรองเท้าวิ่งคู่นี้ครับ ใส่แล้วจะแมทช์กันมากๆเลยนะครับ แต่จะบอกว่าเสื้อมีจำนวนจำกัดนะครับจำกัดแค่ไหนรู้ไหมครับ ขนาดตัวผมเองยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าทางร้าน Run2Paradise อยากมอบสิทธิ์นี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ลูกค้าสำคัญเสมอนะครับ ส่วนตัวผมได้รองเท้าวิ่งคู่นี้มาลองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันแบบ 360 องศากันนะครับ ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นด้วยข้างเท้าด้านนอกครับ ด้านหน้า ข้างเท้าด้านใน ด้านหลัง ด้านบน และพื้นเอาโซครับ เห็นไหมฮะ สวยงามจริงๆนะครับ รู้สึกว่ามันมีความเรียบง่ายแต่ดูแบบลงตัวมากๆ ถือว่า เป็นรองเท้าวิ่งที่ออกแบบมาได้สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของรองเท้าวิ่งคู่นี้ว่ามีอะไรบ้างครับ AltraVanishCarbon มีน้ำหนักเพียง 206 กรัม มาพร้อมกับ Zero Drop ด้วยความสูงของส้นเท้าและหน้าเท้าอยู่ในระนาบเดียวกันที่ 33 มิลลิเมตร Upper เป็นผ้า Engineer Mesh ที่มีความโปร่งสบายด้วยช่องระบายอากาศทั่วทั้งผืน ในส่วนของ heel cup จะไม่มีการบุฟองน้ำนะครับ แต่จะบุฟองน้ำในส่วนข้างในของ heel counter นะครับ เพื่อที่จะช่วยล็อกข้อเท้าและเอ็นร้อยหวายนะครับ แต่ heel counter ก็ไม่ได้มีการเสริมโครงนะครับนี่ฮะบีบไปแล้วนี่ก็ตรงนี้คนที่มีภาวะเท้าล้มโดยธรรมชาติก็ต้องเลี่ยงรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบบางนะครับ แล้วก็จะมีขอบที่เป็นผ้าสักหลาดนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการบาดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเชือกรองเท้านะครับ ก็เป็นเส้นแบนนะครับ ก็ค่อนข้างให้มา พอสมควรเลยนะครับ แต่เชือกรองเท้าไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะ และในส่วน insole น่าสนใจมากๆ ขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับ insole เป็นแบบนี้ครับ มีคำว่า Altra นะครับ แล้วก็มีคำว่า Vanish C นะครับ ก็คือ Vanish Carbon นั่นเองนะครับ ดูความหนาของ แผ่น insole ก่อน โอ้โห หนามากนะครับ น่าจะประมาณ 5 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็นี่ด้านหลัง โอ้โห มีช่องระบายอากาศนะครับ มาดูในส่วนของ midsole กันบ้างนะครับ เป็นโฟมใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Eco Pro เป็นโฟมเนื้อแน่นที่มีน้ำหนักเบา ตอนนี้ลองบีบโฟมดูแล้วนะครับ โอ้โห โฟมเนื้อแน่นมากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า เขาจะทำโฟมออกมาแบบเนื้อแน่นขนาดนี้ แต่เรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันสวนทางกันเลยนะ ปกติโฟมที่เนื้อแน่นจะให้ความรู้สึกหนักใช่ไหมครับ แต่ของ AltraVanishCarbon คู่นี้เนี่ยมีน้ำหนักที่เบามากๆเลยครับ และในส่วนสุดท้ายก็คือ Outsole ประกบด้วยโฟม EVA ที่มีความแข็งแรงและทนทาน ซึ่งตอนแรกผมนึกว่าในส่วนของ Outsole นี้เป็นยางนะ แต่ในเว็บไซต์เขาระบุว่าเป็น EVA นะครับ แต่เท่าที่สัมผัสดูแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะมีเนื้อแน่นนะ แล้วก็ค่อนข้างแข็งด้วยนะครับนะ ก็ในเรื่องของความทนทานนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ โอเค หมดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสเปค คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันบ้าง ว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ มาเริ่มต้นด้วยเทคโนโลยีแรกกันเลยนะครับ ก็คือ Eco Pro ที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีน้ำหนักเบาและให้การตอบสนองที่ดี ซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะของทาง Altra ที่ยังไม่ยอมเปิดเผยให้ใครได้รู้นะครับ แล้วก็มาต่อด้วย Carbitex Half Plate แผ่นคาร์บอนหน้าตาประหลาดที่มาในรูปแบบสามง่าม เพื่อช่วยเพิ่มแรงส่งและยังคงให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติไปพร้อมๆกัน การที่เขาออกแบบแผ่นคาร์บอนให้มีลักษณะเป็นรูปสามง่ามแบบนี้นะครับ มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยลงเท้าได้อย่างมีอิสระมากขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ละคนจะมีการลงเท้าโดยที่มีองศาที่แตกต่างกันไปนะครับ บางคนจะลงด้วยตรงข้างเท้าด้านนอกนะครับ ตรงพื้นข้างเท้าด้านนอกตรงนี้ บางคนอาจจะลงด้านใน หรือบางคนอาจจะลงแบบเต็มๆนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการลดแรงกระด้างที่สะท้อนขึ้นมาด้วยนะครับ และเทคโนโลยีสุดท้ายก็คือ Rocker On คือรูปทรง Rocker Shape ที่ช่วยในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ช่วยประหยัดพลังงานและทำให้เราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น และไปได้ไกลขึ้นด้วยครับ เรื่องเทคโนโลยีจบไปแล้วมาต่อด้วยเรื่องของการออกแบบกันบ้างนะครับเห็นของจริงแบบนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็งานค่อนข้างเนียบด้วยนะครับ วัสดุอะไรต่างๆที่เขาใช้ถือว่า ขั้นพรีเมียมเลยนะแบบสวยงาม แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์ไม่ได้เน้นแบบว่า รกหูรกตาอะไรมากมายนะครับ เน้นในเรื่องของความเรียบง่ายและลงตัวที่สุดนะครับ การใช้สีต่างๆนะก็ ลงตัวมากๆนะครับ คือพูดแบบนี้ก็คงไม่ต้องเอ่ยแล้วนะครับ ว่าผมจะให้คะแนนรองเท้าวิ่งนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปเลย 10 เต็ม 10 นะครับ คือ รีบพูดไม่ใช่อะไรนะครับ อยากจะลองสวมใส่ดูแล้วว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองสวมใส่แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ว้าว <laughs> ไปลองมาแล้วนะครับกับ AltraVanishCarbon คู่นี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่า เป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าความรู้สึกให้เพื่อนๆฟังนะครับ มาเริ่มต้นด้วยที่การสวมใส่ครั้งแรกกันก่อนเลย ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่สวมใส่ยากพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของหลังเท้าค่อนข้างที่จะมีความกระชับมากๆ ดังนั้นเนี่ยจะต้องคลายเชือกออกมาเยอะๆเลยนะครับ ถึงจะสอดเท้าเข้าไปข้างในได้นะครับ ผิวสัมผัสภายในก็จะมีความแตกต่างออกไปตามแต่วัสดุนั้นๆนะครับ อย่างในส่วนของ Engineer Mesh ที่เป็นสีส้มนะครับ พื้นผิวภายในนี่ก็ถือว่าเนียนกริบเลยนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกระคายเท้าเท่าไหร่นะครับ แต่ในส่วนของ Heel Counter นะครับ ภายในค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างระคายเคืองพอสมควรนะครับสำหรับคนที่มีผิวบอบบางนะครับ ดังนั้นแนะนำให้สวมถุงเท้าจะดีที่สุดนะครับมาต่อด้วยความนุ่มของรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งตอนแรกผมค่อนข้างที่จะกังวลพอสมควร เพราะว่าเนื้อโฟมค่อนข้างมีความแน่นนะครับ แต่พอลองสวมใส่จริงๆกลับรู้สึกว่าให้ความรู้สึกนุ่มกำลังดีเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของแผ่น insole ที่มีความหนาถึง 5 มิลลิเมตรนะครับ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกเวลาเราสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยให้ความรู้สึกนุ่มกำลังดีมากๆเลยครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบก็คือเรื่องของความมั่นคง อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวโฟมเนี่ยเนื้อค่อนข้างแน่นนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราสวมใส่แค่ยืนธรรมดาเนี่ยให้ความรู้สึกมั่นคงมากๆนะไม่ได้รู้สึกโคลงเคงแต่อย่างใด แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างสร้างความกังวลใจพอสมควรก็คือมีอาการหลุดส้นนิดหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคงไม่แนะนำให้ไปลดไซส์นะครับ เพราะว่า ในส่วนของตรงหลังเท้าเนี่ยค่อนข้างให้ความกระชับดีอยู่แล้วนะครับก็เน้นในเรื่องของการผูกเชือกรองเท้าแล้วกันนะครับอีกอย่างหนึ่งการสวมใส่ในครั้งนี้ผมยังไม่ได้สวมถุงเท้านะก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะตอบได้อย่างชัดเจนว่าอาการหลุดส้นเนี่ยจะสร้างความรำคาญมากน้อยแค่ไหนนะครับมาถึงการทดสอบเรื่องการตอบสนองด้วยการกระโดดและการดริลดูนะครับก็ถือว่าให้การตอบสนองได้ดีระดับหนึ่งนะครับโฟมมีความนุ่มกำลังดีรองรับแรงกระแทกได้ดีในส่วนของแผ่นคาร์บอนอาจจะไม่ได้มีแรงเด้งส่งอะไรมากมายเพราะเขายังยึดคอนเซปต์ที่จะให้รองเท้าวิ่งคู่นี้วิ่งด้วยความรู้สึกสบายมากกว่าตอนที่ทดลองกระโดดและลอง drill ดูนะครับผมรู้สึกว่ามันมีตำแหน่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของบริเวณตรงมุมตรงนี้พอดีนะครับในส่วนของ rocker on นะครับถ้าเราลงเท้านะครับ ตรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีแรงเด้งส่งให้พอรู้สึกได้นะครับแต่ถ้าเราลงในส่วนของตรงปลายเท้ามากจนเกินไปเนี่ยตรงนี้ผมเฉยๆนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นนักวิ่งขาแรงนะครับเดี๋ยววิ่งไปสักพักหนึ่งผมว่าถ้ากดจุดถูกเนี่ยน่าจะวิ่งได้สนุกนะครับแต่ถ้านักวิ่งสายชิลทั้งหลายผมว่าเน้นในเรื่องของการกลิ้งเท้าเนี่ยน่าจะโอเคมากกว่านะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการแกะกล่องรองเท้าวิ่งสายพันธุ์ใหม่จากค่าย Altra ที่มีชื่อว่า AltraVanishCarbon นะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมต้องหาโอกาสไปลองรองเท้าวิ่งคู่นี้ดูบ้างนะครับว่าจะให้ความรู้สึกอย่างไรนะครับก็จะค่อยมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเก็บระยะก่อนครบ100กิโลนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับและวันนี้วางขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคาเปิดตัวที่ 6,950 บาทเท่านั้นเองแถมเสื้อ1ตัวนะครับมีจำนวนจำกัดด้วยก็รีบๆหน่อยนะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ Run2Paradise มี3สาขาด้วยกันนะครับกรุงเทพเชียงรายและภูเก็ตนะครับก็ไปตำกันได้เลยนะครับตอนนี้ช้าหมดอดได้เสื้อนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับเกี่ยวกับการรีวิวเต็มรูปแบบของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไปง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใครและในสัปดาห์หน้านั้นจะมีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่คู่ไหนมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับส่วนในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับ